แยมคือทั้งสูงๆกูบอลมาคอมี
ไปไปเอง ยิงนกบ่ได้จะว่าไปเอง ปืนแก๊ปนี่ก็ ผมพี่ เห็นแต่ดาวเลยแล้ว ไหนล่ะ มันมัน มันไปแล้วมั้ง ไม่เห็นหรอก มันลงไปต่ำมันนั่นนะ เฮ้ยวางสามตัว นี่ตากับแกเห็นบางเดี๋ยวนี้ ถ้ามันขึ้นสูงมันเตรียมโดดเลยเด้ แต่เก่ามันโดดเลย เจิดไปต้นอื่นแล้วออกไปแล้ว มันสูงเกิน โดนยิ่งมาถึงหรอก ไม้มันสูงโหด มันสุ่มเลย สุ่มแล้วขยับ บ่เห็นบ่เห็น มันเขามันต้องเขามาทางทางโปกใหม่ใหญ่เลย มาค้ามกับบ่สุก มันกินมาข้อนะบ่ อาคักแล้วครับบ่เห็น มันสิปอนแต่ โอ้ย เออใช่ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยว เออเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยพี่น้องพี่น้อง เห็นเลยเห็นเลย เห็นเลยครับบางบางบาง บางบางอีหลี หรือว่ามันเว้าเล่นบ่แม่นเด้อเห็นอีหลี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหามันเจอป่ะ เออมันอยู่นี่ คือว่าเห็นตามัน เห็นโตมันเลยแหละเมื่อกี้นะบอกว่าเป็นตาครับ โตกระโดดไปย่อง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  มันน่าจะให้เห็นตามันนะ ถ้าเห็นตาก็ล่วงทันทีเลยเนี่ย ถ้าระยะนี้ มันจะไปอยู่ไหนวะ โอ้ย เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว โอเคแล้ว รู้แล้วว่ามี มันจะอยู่ตรงไหนมันเข่าโกนมั้ง ลูกหาย เดี๋ยว โอ้ย ใส่ไปแล้วลูกไปใส่ปะ
ยังก่อน
คือดัง มันมีเสียง แก้ไขนิดหน่อยครับ ยางมันสึกตรงนี้ ลมมัน ลมมันดันกับหลัง ลูกยางโอลิงตัวนี้มันจอยละ มันบ่แห้ง เดี๋ยวเราต้องแก้ไข แก้ไขชั่วคราวก่อน อันนี้มากับ พันเสือนะครับ นกเข้ากับห้องอยู่ตำหมองเก่า
มันจุ่มวันนั้นวันมันเคยหอมเลยหอมเลย
เดี๋ยวจึงยองไปเบิ่ง อัน ไปเบิ่งเบ็ดได้เด้อ
เด็ดเลย
ไฟมีอันเดียวก็ต้องสลับกันไป เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้จะไปขอนสีแจ้งเองเวลาไกลขันนะ
ไปพัน
อืม
หนึ่งร้อยนี่ก็ได้นะครับ
มันจึงว่า ช่วงนี้มึงไปก่อนแต่ว่า ไฟมีอันเดียว ระวังไฟเบิดถึงนี่ล่ะ อันนี้ ไปฮอดสำเร็จฉันมันก็กลับไปสิแหม่ มึงจะถิ่มไปเด้อ คือหมดก่อนเบาเลยมึง
หน่อย ขอยางมงหมื่นเลยนะไปได้
จังให้เลย นี่ครับผ้าเทปที่ติดมาแก้ขัด ถ้าลมมันมันมัน ถ้ารู้สึกว่าลูกปืนลูกกระสุนเสียงมันบ่แน่นเนี่ยให้พันพันผ้าเทปเข้าไปแก้ขัดได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ใครครับผมผมไปยิงแล้วมัน
ลองยิงตัวยิงลมเป่าตรงนี้
สมกลางป่า มันสมง่ายดี เขาได้บ่เนี่ย มันหนาโพด เดี๋ยวยามเช้าเขาเลาะหาเห็ดบดลงมา
อืม
เอาขึ้นมาไก่หมากับมาน้ำมาเนี่ยโอ้ย พี่น้องเอ้ยมันจะบอก หาได้เห็ดบดเมื่อแกง
มายามห้องบ่ไป
อืม
แต่แบบขี้ดี
บ่ได้วะ ไม่ได้แล้ว
ขี้ดีไงไปทางใดละ
ติดบ่เดี๋ยวนี้
ติดบ้า หมดสันเมียบ่ทิมดังไฟบ่
โอ้โอลิงขาด โอลิงขาดโอลิงขาดต้องแก้ไข กระสุนป้อนทั้งหัวเด้อ ป้อนป้อนป้อนหัวลง
ปอนหัวลง
อืมป้อนลงทั้งหัว ป้อนป้อนทั้งนี้มัน คือคืออันกระสุนนี่มันมันมันสามารถป้อนจากปากกระบอกได้แล้วก็ป้อนจากตรงนี้ได้นี่ครับตรงนี้
อืม
ของแปดมิลนี่ มันเป็นข้อดีของมัน
ตัดลงตัดลง
ยางโอลิงขาดต้องหาวิธีแก้ไข
พาติบน้ำพันหน่อย
เดี๋ยวพันนะพันพันนิดนึง บ่ทันนอนกันเลยครับหาทุ่มกัน แต่ก็บ่ทันได้หยังบ่ทันได้หยังได้ติดไม้ติดมือหยังเลย หิวเพราะเอิ้นหิวละ
เจเห็นกูคอบ่
เห็น
ไปนั่งเบิ่ง บางเขา ข่อยเห็นห้อยมากินอันนี้
เออเอามาเอามาจะ ไปซุ่มมึงนะ
แต่บักขลอมื้อนี้บักขลอน้อย บักขลอสังตัวนี้บักขลอสังตัวนี้ บักขลอสังตัวนี้บักขลอสังตัวนี้
อย่าไปหยอกมันมันหยาม เถอะ มันบ่ไล่ กระแตย้อนมึงหยอกมันนี่แหละกูให้ว่า
ไหลตายพี่ชัง เนี่ยมันไหลมันไหลตะกะเตียน
มึงสิดื้อคือมึงนี่แหละกูว่านี่
บ้า
ขี้คร้านคือมึงพร้อมนะกูว่า
การตายพี่ชัง
อืม
บักดอดบ่อยู่ลงมาเฮือนข่อย เมื่อจอบข่อยก็งองอยู่ พูนเนี่ยมันมานนะมานพยวัดก็เพื่อนั่นนั่นพู
อืมก๋วยเตี๋ยวก็มีหน่อย โอ้ยเขียดเลยป่ะเนี่ย เขียดกลางป่าเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย
นี่ดูนี่ดูสิ
บัดย่ำเอาไปใส่เลนใส่เลนกันดีดี มันขึ้นว่านี่บัดมีแต่แนวเป็น โอ้ บ่อันนึงกับอันนึง ดีที่ผมได้เตรียมอันนี้มาอยู่ เดี๋ยวลอง เอาเอาไฟเสือ
ฮะ
เอาไฟก็ได้เออเอออย่างหน่อยนี่ดิ อย่างน้อยเคี่ยนเข้าไปได้บ่
ได้ได้ ได้ บ่ช่างก็ขาส่งยีน ขาส่ง ส่งยีน
ต้องหาวิธีประยุกต์มันใส่นะนะครับ ทุกคน
อืม
อันนี้คือเอาอุดลมไว้สิครับตัวนี้ อุดลมไว้ คลิปอาจสิบ่ นี่ปานใดก็สิตัดต่อลงเอา เพราะว่ามันอยู่กลางป่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ
นะ
นะได้ละนี่
สิไปคุยเมียกับเจ้าผมมีคาถาเลยนะช่วงนี้
อืม
อืม
บ่ได้มันหนาเกิน
ยังบ่ ยันมันลุกอยู่บ่
ไฟดับก็จูไฟเขาเด้อ เดี๋ยวต้มกาแฟนะ
ต้มหัวคนรุ่น มายุ่งเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลอง
มาขี้เด็ดฝามายุ่ง
ไอ้ตัวในนี่ร่องในนี่มันคมเลย ร่องนี่มันคมถ้าดึงออกดึงเข่าชักออกจากเข่ามันจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีปัญหาทันทีครับ ต้องดึงระวังระวัง ขาดแล้วมั้ง ใส่แล้วปะเนี่ย
อืม
โอ้พี่น้องไง เครียดเลยได้แบบนี้ เจอไปได้เครียดเลย โอลิงขาด ไม่ได้เอาอะไรมา
ไปเฮ็ดทั่วแล้วบาดนะ ยิงดู ทดสอบ
เอาเอาเอากระสุนป้อนทั้งหัวเด้อ นี่ครับได้แล้วรู้สึกว่าสิโอเคอยู่ดอกเดี๋ยวลองมึงฟังเสียงมึงหู
อืม
อืมมันจะได้ละ ถ้าเสียงนี่โอเคละ เออเสือ ป้อนกระสุนทั้งหัวได้ ป้อนเขาเลยนะเออ
ป้อนลงป้อนลงไปเลย
ป้อนลงไป
ฮะ
โอเคเอาแก้ไขได้แล้วครับ นี่ก็เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้า ว่าจะไปจอบบ้างกัน มากับปักเสือบ่บ่ต้องดึงบ่ต้องดึงตัวนี้บ่ต้องดึงเอาเอาเอาไว้เลย เออ บ่ต้องดึง
ทดสอบเบิ่งไฟก็ได้ตัว โอ้แน่นอนได้ได้ได้
โอเค
ยิงดากว่าขี้ดื้อสามตัวเนี่ยว่า มันมึนทึนฮะ
นี่ครับทุกคน เพื่อนๆก็ต้องแบ่งกระสุนให้ไอเสือไป หกนัดเลย เก็บดีๆเอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้หกนัดโอ้ย เงียบหมดละ
ไม่หกกระสุนละนั่น
หกนัด หกนัดนะ หาดีๆเอากระสุนมาแค่ยี่สิบนัดเอง เอาใส่กระเป๋าส่งเลย อ๋อ
พอละ
เนี่ยเลย
หานัดนะพอ
หานั่นเอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อน อย่าเพิ่งป้อนเข้าไป
พอเอาไว้
เอาโอเคผมแก้ไขให้แล้ว
พิงพิงพิงไว้พิงไว้
เดี๋ยว เออบักเสือมันจะไป เบิงบางนะครับไปซองบางอยู่พุ่น ต้น
นั่น
ต้นข้อบ่เสือ
ต้นคอ
อืมเดี๋ยวให้มันไปคนเดียว คนหนึ่งก็จะต้องเฝ้าทับ
นี่เหลือมมอง
หืม
นี่
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามตอนนี้เกือบจะหกทุ่มละ
นี่เด็
เออ
นี่ครบ
จักลูก
หกพอดี
เอาใส่ถุงถุงถุงส่งเลยเอาใส่ถุงส่งเลย
เอา
เอา ใส่ถุงส่งเลย
เสร็จแล้วกิ้งลงใส่เมื่อกี้
มันบ่มีอะไรเสือ อ๋อ
ปัดโท
ครับ
เดี๋ยว ถ้าเขาในเมืองบืนสิไปยิงนกเป็ด โซ่ว่าตับ
มันสิถือบ่ละเบิ่งส่งนี่
ถือ บ่ยิงนกเป็ดก็ยิงขาขาว
เอาต้มต้มกาแฟก่อน กากล้วยดิ
เยี่ยม คือที่ไผ มูหน้าผากไว้ เอานี่ ไปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ฝากฟัง ฟังเสียงรถนั่น
ไปไปยังพอแล้ว
เดี๋ยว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  เอ๊ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเอาเอา แต่งที่นอนเลย นอนเสาร์ค่อยว่ากันไหม
โดยบ่แม่น
นะครับทุกท่านอัน นี้มันก็ดึกแล้ว
อย่ามาหาใส่ปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ พักกันตรงนี้ จากนาฬิกา ตัวนี้มันเที่ยงคืนสิบเจ็ดนาที
บักคอรอสองตัวไปนั่ง
มันมันหมามาด้วยมันทำอะไรก็ไม่ได้ครับวันนี้
บักคอรอ
จะจะไป ก้านไป
มามา
ส่อง ก็ไม่ได้
บักคอรอ
หมามันวิ่งมาสามตัว
โอ้
นี่แหละนี่แหละมัน
ย มานี่มานี่
ก็พักกันแล้วครับคืนนี้ พักกันตรงนี้เลย เนาะเดี๋ยวเช้าค่อยว่ากันต่อ ไปหาบางไปดูบาง วันนี้ผ่านเสือมันกับเมื่อยแล้ว เดี๋ยว หิววะ
หิวอยู่
หิวกันมากินเขากันหาแนวกินเลย
นี่ย่างบักอันนี้กินนี่สองตัวนี่
มอมันมีอันนี้อยู่
ไผบอกมันเลี้ยน้ำค้น
บ่ได้ หาแนวอันต้มกาแฟหา ใต้ต้มกาแฟ กันจะออกไปตอนเด็กนะ ตีหนึ่งเอ้ยเที่ยงคืนกว่าละ กินแล้วก็นอนกันพักผ่อนแล้วก่อนจังไปย่างต่อ บ่ทันได้หยังเลยครับพี่น้อง
คอนแกะคอนแกะ
แก้วกับบักขามนะ
มึงคือแลนน้ำโกนกูมาใดอย่างใดวะ
โอ้
บักคอหลอสองตัวมึง กูจะปีงคอมันกินนี่
นี่ครับ
อืม
มันจะกินหมาแล้ว เอา
กูเฉียกอีกอืม
เอาเอาเอานี่ นี่ครับแนวกิน
มึงกินบ่หุ่น หืม บักตาตีบกินบ่พอ เบ้ยมึนทึน อืมกูสิย่างมึงกินคักๆนั่นนี่อันเดียว
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เขามาเบิ่งรับชมเนาะ จนเดึกจนดื่น
บักตาต
ครับผมีก็
บบักตาตีบ
คลิปนี้เป็นคลิป เขามา
อืมเนาะ
พัก เดิน เอ่อเขามาล่าในป่ามาล่ามายิงบาง ความจริงก็เอาเบ็ดขึ้นมานำแหละขึ้นมาถึงห้วยแล้วมาหมามันมานำวันนี้ก็เที่ยงคืนกว่า
มึงเป็นอย่างตาตีบ
นะครับ หิวกัน
มึงคือเรียนนำคนกู
พก อันนี้มามื้อนี้บ่ได้เอาเขามาเอาเสือเอา
หื
เสือ เอาไป
นี่บักตาตีบมันจะไปกินอะไร
ได้มาสองคู่
อืม
แบ่งกันเอา เอา
บักตาตีบมันแลบลิ้นแลบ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 เนี่ยนะ
เอา ครับทุกท่าน โอ้เสือบ่ทันได้ทักทาย เอฟ ซี เลย
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับเออไอเสือมันสวัสดีทุกท่านเด้อครับเด้อ
วันนี้มีไอตาตีบมาด้วยเนี่ยสองตัวเลยมึนทึนชิบหายเลย
ก็ เอ่อ มาด้วยกันพี่น้องก็มาด้วยกันพอ มาทำคลิปทำพอให้มีรายได้เนาะนิดๆหน่อยๆก็ ค่า เอ่อ สบู่ยาสีฟันค่ะ
<laughs> จานบูหวายมึงกิน
คราวที่แล้วเดือนเดือนก่อนได้อะไรฮะพี่พี่พี่ ซื้ออะไร
ได้ข้าวสารหนึ่งกระสอบ
เออได้ข้าวสารครับ ครอบครัวน้องมันก็ไอเสือมันก็น่าสงสาร เนาะเป็นคนภูเขา ทุกวันนี้สัตว์ป่ามันก็หายาก เนาะสัตว์ป่าหายากแล้วก็ ของป่ามันคนหาเยอะ
นี่
จะ
สัตว์ป่าต่อไปมันจะเป็นตัวนี้
หาไปซื้อไปขายก็ลำบากละ
ต่อไปมันจะเป็นตัวนี้นี่
อ่า พอมีรายได้จาก YouTube มาผมก็ แบ่งเกียรติมาให้น้องมัน นะครับแล้วก็มีเงินติดตัว
อืม
สามสี่ร้อย แล้วก็ข้าวสารข้าวสารก็ ข้าวเหนียวเนาะเออ
สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
เออนั่นแหละครับ เนาะก็ขอขอบคุณคุณทุกท่านเด้อที่ดู
เอฟซี
อย่าลืมนะครับทุกวิวทุกกำลังใจนี่ก็คือ เป็นค่าใช้จ่ายภายใน ในการดำรงชีพในการดำรงชีวิตของ
ครอบครัว
คนครอบครัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าผมอาจจะพาไปรู้จักกับ ในส่วนของน้องชายส่วนของอันแม่เพิ่นนะครับบอกง่ายๆวันนี้ก็พามานำเพราะเป็นหมู่เว้าหมู่เถียงกันนี่แหละถ้าลังมือกันเถียงกันในป่าพี่น้องเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเขายาวๆเลยทีนี้
อืม อืมเชื่อมเนี่ย
คลิปหน้าคลิปหน้า เดี๋ยวไป
เนี่ยอ่ะ
สามคืนสองวัน
เอามาแล้ว เที่ยงคืนยี่สิบเอ็ดนาที เอามาเอากิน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 
ใช้บักคอรอน้อยตัวนั้นไปใส่แล้ว คอรอ มาแม่ บักคอรอ
วันนี้ก็ เหมือนเดิม มือ
อืม
อันนี้เป็น เป็นอันยาแก้มาลาเรียนะครับขาดบ่ได้คือตัวนี้ ผสมลงไปแล้วมันจะเป็นสีเหลืองตรง
โอ้หมากินนมปัง
นี่คือแก้ แก้โรคมาลาเรียได้แก้ไข้มาลาเรียไข้ป่า ตัวนี้เด้อ
อย่าไปกวนกูเด้อป่าน
ครับสีมันจะเป็นแบบนี้
ขามึงถิ่มเนี่ย
อ่ะต้องต้องกิน มาต้องมีครับ อ๋อ
กินมาคือสมัยแต่ก่อนกับมึงบ่เหลือ
มันสิกินอยู่แล้วจะกินหมาแล้ว มา เอาก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อ
ครับ
มื้อนี้
โอเค
นี่คือเป็น เอ่อผลพ่วงจาก ว่าอย่างไรล่ะที่ท่านผู้ชมชมเรา
ครับ
ที่ทำคลิปมาตั้งแต่เริ่มทำมาสองปีแล้วก็ ช่วงตอนนี้อยู่ในภูพานผมก็ได้น้องมันช่วยกับ พาลวี แล้วก็
ตอนไปยิงสัตว์ป่า
อืม
ถ่ายลงไม่ได้เพราะว่ามัน เป็นคดี
อืม
ยิงไม่ได้
ก็
ต้องไปหากินตามธรรมชาติ
ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ รายได้ก็ผมก็ไม่ได้มากเลยมาย ก็เจียดก็แบ่งกันไป เป็นค่าบุหรี่ ค่า
ถ้ายิงสัตว์
เอ่อ
กระเว้าเด้อ
เก็บปาถะ
ถ้ายิงสัตว์ป่ายิง
ยิ่ง
ยิงได้ก็ถ่ายไม่ได้
ยิ่งได้มันมันก็ก็ลงไม่ได้นั่นแหละ
เพราะว่า
ก็อย่างที่รู้กันเนาะ คืนนี้ก็มา เต็มอัตราศึก เชือก มีหมด
ไปเขียนข้อตาย
มีเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมมา
บ่เอามีดนี่
ให้น้องมัน
มีดนี่ไว้ข่อยตัด ตัดเชือกว่ะ
ไม่ได้ มันนั่น
เอาข่อยสิเฮ็ดบ่วงให้ก็ได้
โอเค
จุกกงไม้กกใดยอมเอา
เนาะ ครับ อย่างที่ว่าเนาะท่านทุกท่านท่านใดได้เข้ามาชมแล้วก็ช่วยชมคลิปในช่องของร้อยโค้งลูกภูพาน จะได้เป็นการช่วยสนับสนุนของ คนที่ เป็นพรานป่าแล้วก็เข้าเมืองตอนนี้นะครับ ชีวิตก็ชีวิตน้องมันก็ย่ำแย่อยู่ ต้องย้ายบ้านย้ายต้องขนย้ายบ้านไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดเรื่องราวพวกนี้ให้ ให้ทุกท่านได้รับชมก็น่าสงสารเนาะ ก็เป็นเพื่อนมาในป่าบางวันก็ถกเถียงกันมันดื้อ โตแล้วนะมันไม่ใช่เด็กเนาะเอา อันนี้ก็
คือบ่นักเลงแท้
เป็นเป็นยา เป็นยาแก้ไข้มาลาเรียตัวนี้
มาข่อยสิผูกเชือกให้กกใด เฮ็ดบ่วงไว้พร้อม
มันอย่างนี้แหละครับสมัยเด็กก็เหมือนกันมันจะพาผมว่ายน้ำข้าม เออว่ายข้ามน้ำมาเลย สมัยตอนเป็นเด็กเนาะ มันคนอยู่กับภูกับน้ำมาตลอด
อ้าว
อ่ะก็พอสังเขปนะครับเนาะถ้าใครอยาก
เสื้อผ้าข่อยบ่เปียกได้ล่ะข่อยลอยนะข้ามน้ำ
เอออยากรู้เรื่องเรื่อง เรื่องราวของไอ้พรานเสือมันก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าเมตตาก็ช่วยแชร์แชร์คลิปที่มีไอ้พรานเสือนี่แหละ เพราะว่ารายได้ทั้งหมด ก็จะหักค่าใช้จ่ายเสร็จสรรพก็เป็นค่า ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของมันคนเป็นคนโสดไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีใครเอา
เปิดโทษได้ได้เมียหลายกว่าเจ้าได้
เออไม่บ่มีผู้ใดเอา
<laughs>
พี่น้องเอ้ยบ่มีไผสิขี่ใส่กระตา
นี่เด้
เออ มีมีแต่มาสามตัวแล่นนำหลังมัน
อันนี้ผู้หนึง นี่
เออครับ
บักคอรอน้อยพอละ
เออกะได้มากกะแบ่งปันน้องมันใส่ใส่ใส่ติดมือไว้ให้ใส่
อืม บักคอรอน้อยบักคอรอน้อยใช่แล้วบักคอรอน้อยตัวนึงอ่ะ
บ่ กินกินแต่เหล้าแน่นิดหน่อยแต่ว่ายาบ่สูบ
มานี่เร็ว อีเหียน
เนาะแล้วก็
อีเหียนมานี่เร็ว
ถามมากับผมนี่ผมก็สิพยายามให้ซื้อข้าวเพราะว่าบ่ได้บ่มีนาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนา
เหียนมาออกเถอะ มาออกยูทูบด้วยเหียนเร็วเร็ว
ซื้อข้าวสารไว้ให้แม่นะครับ โอเคก็ ขอให้สนับสนุนเนาะครับเนาะ เอาเสือครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นเมตตาเบิ่ง
ขอบคุณครับพี่ครับพี่น้องชาวแมว
เออ <laughs>
ได้ของกะบ่กล้าลงไปเดี๋ยวบัญชีไปอยู่ใน
เออ
สังตี
อืม มื้อนี้ได้ยาหักไม้มาบ่
ได้
แก้ไขมาลาเรียนี่โชว์โชว์หน่อยโชว์ยาหักไม้หน่อย
อืม นี่ไง
อืม นี่ครับ ต้องไอ้น้องก็ต้องกินกันไขมาลาเรีย เดี๋ยวมื้อหน้าสิให้เบิ่ง
ถ้าได้ของกับบ่กล้าเดี๋ยวมันสิไปอยู่ในสังเต
อืมเอา
ติดคุกอีกวันหนึ่งไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็สิกินอาหารแล้วก็สินอนกันแล้วครับเพราะมื้อนี้เขามาสูงไกลเติบอยู่
ได้ลูกน้องมาสามตัวอีเฮียนบัก